ช่วงเลือกคุณค่าเลือกคุณภาพเลือกตราข้าวทอง ที่รังสรรค์จากวัตถุดิบมากประโยชน์ จากผลิตภัณฑ์ตราข้าวทองกับเมนูกะหรี่พับไส้ถั่วเขียวผัดหวาน วิธีทำไส้ถั่วเขียว แช่ถั่วเขียวตราข้าวทองกับน้ำประมาณ สอง ชั่วโมง ใส่ถั่วเขียวตราข้าวทองที่แช่แล้ว ลงในภาชนะ เติมน้ำแล้วนำขึ้นตั้งไฟ ต้มจนส่วนผสมเดือด ตักเฉพาะเนื้อถั่วเขียวใส่ในลังถึง นึ่งนานประมาณ ยี่สิบ นาทีจนถั่วเขียวสุกดี ใส่ถั่วเขียวที่นึ่งสุกลงในภาชนะ เติมน้ำตาลทราย เกลือป่นเสริมไอโอดีน น้ำมันพืช มะพร้าวขูดขาว งาขาวตราข้าวทองคั่วสุก และงาดำตราข้าวทองคั่วสุก ผัดจนกระทั่งจับเป็นก้อน แล้วปิดไฟ พักไว้ให้เย็นสนิท วิธีทำแป้งชั้นนอก ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ น้ำตาลทราย เกลือป่นเสริมไอโอดีน น้ำ และเนยขาว ตีส่วนผสมด้วยความเร็วต่ำจนกระทั่งส่วนผสมเนียน ตัดชั่งน้ำหนักแป้ง สามสิบ กรัม คลึงเป็นก้อนกลมแล้วพักไว้ วิธีทำแป้งชั้นใน ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์และเนยขาว ตีส่วนผสมด้วยความเร็วต่ำจนกระทั่งส่วนผสมเข้ากัน ปิดเครื่องแล้วตัดชั่งน้ำหนักแป้ง ยี่สิบ กรัม ปั้นกลมพักไว้ แผ่แป้งชั้นนอกเป็นแผ่นวงกลม วางแป้งชั้นใน หุ้มแป้งให้มิด รีดแป้งเป็นทรงยาว ม้วนเป็นท่อนกลม จากนั้นรีดแป้งเป็นทรงยาวอีกครั้ง ม้วนแป้งเป็นทรงกลม ใช้มีดตัดเป็นสองส่วน จับแป้งบริเวณรอยตัดหงายขึ้น แล้วรีดแป้งอีกครั้งเป็นทรงวงรี ตักไส้ถั่วเขียวลงตรงกลาง พับครึ่งแล้วจับจีบให้สวยงาม อุ่นน้ำมันพืชในกระทะให้ร้อน นำกะหรี่พับลงทอดจนสุกเหลืองทั้งสองด้าน นำขึ้นพักไว้ จัดใส่ภาชนะพร้อมเสิร์ฟ แค่นี้ก็เสร็จพร้อมรับประทานค่ะ กับเมนูกะหรี่พับไส้ถั่วเขียวผัดหวาน คุณผู้ชมสามารถเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ตราข้าวทองผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้แล้ววันนี้ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ข้าวทอง ดอท คอม และ Lazada ค่ะ